สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิว ทะเลหมอก นะภูตาจอจังหวัดพังงา อยู่ในอำเภอกะปงนะครับ วันนี้เราก็เดินทางขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ให้ชมบรรยากาศด้านล่าง อันนี้คือลานกางเต็นท์ อันนี้บรรยากาศด้านล่าง แล้วก็ เมื่อคืนเรากางกันตรงนี้ นี่ครับ ตรงศาลาตรงนี้เลย ห้องน้ำมีนะครับ แต่ว่าปัญหาคือไม่มีน้ำ ดีที่เราเตรียมน้ำหลังรถนะครับ สีฟ้า นี่ที่จุดที่เราจอด แล้วก็ มองเห็นวิวนะครับ มองเห็นวิวที่เป็นทะเลหมอกตรงนู้นที่เห็นไกลๆ อันนี้คือห้องน้ำนะ นี่คือห้องน้ำมีสองห้อง เดี๋ยวไปดูกันทะเลหมอก นี่ครับ เห็นไหมฝั่งนี้ก็เป็นทะเลหมอกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงจุดชมวิวกัน อันนี้เป็นทะเลหมอกที่เราจอดรถ เห็นไหมจอดรถแล้วก็กางเต็นท์ <coughs> หันไปเท้าก็ไปทางทะเลหมอกเลย ตอนตื่นเช้ามาเราก็ได้ดูทะเลหมอก เส้นทางการเดินทางนี้ค่อนข้างลำบากในหน้าฝนนะครับ ก็ไม่ควรมาคันเดียวโดยเด็ดขาด ลำบากมาก ที่เวลาฝนตกใหม่ๆนะครับ ร่องมันลึก ก็เดี๋ยวไปดูกันครับข้างบนเส้นทางการเดินทางขึ้นไปดู ทะเลหมอกว่าเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นจุดชมวิวนะครับนี่ทางที่เรามานะครับ ทางขึ้นจุดชมวิวเดี๋ยวเราขึ้นไปดู วิวสวยกัน ตอนนี้เวลาสักประมาณเจ็ดโมงตื่นสาย เนาะแล้วก็นี่ ได้คนสวยมาด้วย ไปกันครับ เป็นหินปูน อุ้ยลื่น เมื่อคืนมีทากด้วย นี่วิวข้างล่าง ว้าว เห็นตรงนู้นแล้ว หมอกก็สวยอยู่ ทะเลหมอก ไปต่อ เริ่มเห็นแล้วครับ ขึ้นต่อขึ้นต่อ มาใกล้ถึงแล้ว อันนี้คือวิว หอบเลยครับ เดินมาไม่เยอะ โอ้ขี้ช้าง นี่ครับ ก็แสดงว่า มีช้างนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวอ่าไม่ใช่ หน่วยพิทักษ์ป่าภูตาจอ พร้อมเสียงหอบหอบเล็กน้อย นี่ ยังไม่สุดยังไม่สุด วิวสวย ว้าว ร้องว้าวครับ เดี๋ยวไปต่อเนาะเห็นยัง ไปข้างบนกัน ไปข้างบนกันไปข้างบนกัน ระวังเหยียบขี้ช้าง
แล้วเมื่อคืนละ
มี
มีด้วย
มีใช่
ด้วย
ว่า สามร้อยหกสิบองศา ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่เห็นไหม นี่ฝั่งไหน นี่ครับ อ่าให้ดูยังไม่สุดนะ ไปนำทางไปเลย อุ้ย แทดแทด นั่นไงข้างบนนั้นนั่นลานกลางเต็นท์ที่เราขึ้นไป ตรงนั้นตรงนั้น แต่ แต่ ฝั่งนู้นสวยกว่าเนอะ หรือต้องดูข้างบน ไปดูยอดก่อน ให้คนสวยนำทาง ถ่ายตอนแชทได้ไหม อากาศเย็นมาก เมื่อคืนนี้ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ องศา นี่พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ ว้าว
อยู่ตรงนั้นนะ
อ่า โอเค เดี๋ยวไปหน้าผา พร้อมกับลมอันแสนแรง อากาศดีมาก ไม่น่าเชื่อนี่คือภาคใต้ ทะเลหมอก เดินขึ้นมาสักสามสี่ร้อยเมตรเองครับ สวยสวย นี่มันก็เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นมาเหงื่อโซกตอนนี้หายไป ป้ายจะไปดูป้าย นี่ภูตาจอ มีอีกป้ายหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ครับสวัสดีภูตาจอมาถึงแล้ว ว้าวฝั่งนี้เป็นเป็นแม่น้ำ น้ำ เป็นเหมืองเก่านะผมไม่รู้นะ เคยมาครับ อยากมาเฉย เสร็จ ผมเห็นในรูปมันมีอีกป้ายหนึ่งเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน หน้าฝนก็ทางค่อนข้างลำบากสักนิดนึง นี่ครับหมอกฟุ้งเลยเห็นไหม ฝั่งนั้นน่าจะเป็นฝั่งไทย รู้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ นี่ โอ้สวยสวย สวยไป ถ่ายรูปครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับผม